หนูเป็นคนไม่เชื่อใครง่ายๆ ถ้าสิ่งนั้น ไม่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ให้เห็นกับหูกับตา ต้องเจอเอง เห็นเอง ได้ยินเองถึงจะเชื่อ จนมีอยู่วันหนึ่ง ช่วงที่ดู YouTube หนูได้ไปเจอคลิปของนางแบบคนหนึ่งค่ะ เขามาพูดเรื่องการสวดบทพระมหาจักรพรรดิแล้วทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไป ในทางที่ดีขึ้น หนูนั่งฟังเขาพูดจนจบ แต่พอฟังจบ หนูก็ไม่ได้ทำตามอะไรเลยนะคะ ก็ปล่อยผ่าน แล้วก็มีคลิปอีกหลายคนที่เด้งขึ้นมาใน YouTube พูดเกี่ยวกับบทพระมหาจักรพรรดิ บางคนหนูฟังยังไม่ถึง3 นาที หนูก็กดผ่านเลยค่ะ จนหนูมาเจอคลิปของพี่นาฏ หนูนั่งฟังพี่นาฏเล่าในคลิปอยู่ถึง 3-4 คลิป หนูเลยตัดสินใจเขียนคอมเมนต์ถามพี่ว่า พี่นาฏคะ สวดบทพระมหาจักรพรรดิแล้วชีวิตดีขึ้นจริงๆหรือคะพี่ แต่พี่นาฏก็เข้ามาตอบคอมเมนต์หนูนะคะ ว่า ลองปฏิบัติดูค่ะ ถ้าอยากรู้ หลังจากวันที่พี่นาฏตอบคอมเมนต์หนู ผ่านไปได้3 วัน วันนั้นหนูไปทำงานค่ะ ช่วงที่หนูเสร็จงานบ้านลูกค้า จิตของหนูก็นึกถึงหน้าพี่นาฏนึกถึงบทสวดพระมหาจักรพรรดิขึ้นมาค่ะ หนูเลยหยิบมือถือขึ้นมา แล้วหาบทสวดพระมหาจักรพรรดิ ก่อนที่หนูจะเริ่มสวด หนูพูดกับหลวงปู่ดู และขอกับท่านว่า ถ้าบทสวดพระมหาจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์จริง หนูขอให้หลวงปู่ดู ทำให้หนูได้3 สิ่งนี้ แล้วหนูจะสวดบทพระมหาจักรพรรดิ ไปตลอดชั่วชีวิตนี้ จากนั้นหนูก็เริ่มสวดพระมหาจักรพรรดิ หนูสวดไปได้แค่2 จบ หนูได้รับข้อความจากที่ทำงาน เรื่องใบสัญญาจ้างงานต่อค่ะ เพราะตอนนั้นหนูรอวีซ่าถาวรค่ะ หนูต้องต่อสัญญาจ้างงานทุกๆ4 เดือนค่ะ เพราะหนูอยู่ในสวีเดนด้วยวีซ่าซัมบูค่ะ ไม่ใช่วีซ่าทำงาน หลังจากนั้นหนูก็สวดพระคาถามาเรื่อยๆค่ะ ช่วงระยะเวลา1อาทิตย์แรก หนูจะต้องอ่านพระคาถาในโทรศัพท์ทุกครั้งที่สวดค่ะ แต่พอเข้าอาทิตย์ที่2หนูเริ่มติดในหัวแล้วค่ะ หนูสวดโดยไม่ต้องเปิดดูในโทรศัพท์ก็จำได้แล้วค่ะ พอเข้าอาทิตย์ที่3ผลรอวีซ่าหนูก็ผ่านค่ะ เท่ากับว่าสิ่งที่หนูขอปู่ไป3ข้อ หนูได้มา2ข้อแล้ว เหลืออีก1ข้อที่ยังไม่สำเร็จค่ะ แต่ถึงแม้ว่ายังเหลืออีก1ข้อที่ยังไม่สำเร็จตามที่ขอไว้ หนูก็ไม่ได้เลิกศรัทธาหรือเลิกเชื่อหลวงปู่น้อยลงนะคะ หนูกลับสวดภาวนาทุกวัน ทุกขณะจิตที่นึกขึ้นได้ กินเดินนั่งนอนเหมือนเดิมค่ะ แต่หนูไม่ได้มานั่งนับนะคะ ว่าในแต่ละวัน หนูสวดได้กี่จบต่อวัน พระคาถาจะดีดขึ้นมาในหัวโดยอัตโนมัติ ให้เราสวดทุกครั้งที่จิตเราว่างจากการทำงานค่ะ หรือว่าตอนที่เราไม่ต้องใช้ความคิดในช่วงเวลานั้นค่ะ หนูเริ่มสวดบทพระคาถาพระมหาจักรพรรดิจนมาถึงวันนี้ ก็ได้เกือบ4 เดือนแล้วค่ะ ตั้งแต่เริ่มปฏิบัติมา หนูยังไม่เคยเห็นแสง หรือเห็นภาพของหลวงปู่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ เวลาหนูสวดภาวนา หนูจะไม่ได้กำพระ หรือว่านั่งดูรูปปู่ ตามที่พี่นาฏหรือญาติธรรมหลายๆท่านปฏิบัติมานะคะ แต่ตอนที่หนูสวด ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เวลาไหน ตอนไหน ทุกครั้งเวลาที่พระคาถาดีดขึ้นมาในหัว หนูจะเห็นภาพปู่ในหัวของหนูค่ะ หน้าของหลวงปู่ดูจะปรากฏอยู่ในหัว อยู่หลายต่อหลายภาพค่ะ บางครั้งก็เห็นรูปปู่ตอนที่ท่านยิ้ม บางครั้งก็รูปปู่นั่งนิ่งๆ บางครั้งก็นั่งห้อยขาอยู่ค่ะ แล้วแต่ว่าช่วงนั้น ตอนนั้นมีรูปไหนดีดขึ้นมาในหัวของหนูค่ะ และทุกครั้งที่หนูเริ่มสวดพระคาถาพระมหาจักรพรรดิ หนูจะรู้สึกเย็นและขนลุกขนพองตลอดค่ะ บางครั้งก็จะได้กลิ่นธูปหอมๆลอยมา ในเวลาที่เราสวดพระคาถาอยู่ค่ะ พอเราเริ่มสงสัยว่ากลิ่นธูปหอมๆนี้มาจากไหน และมาได้ยังไง กลิ่นหอมนั้นก็จะหายไปค่ะ หรือบางทีเวลาสวดภาวนาออกเสียง ซึ่งเป็นเวลาที่หนูอยู่บ้านคนเดียว ช่วงที่สวดพระคาถา จะคอแห้ง เสียงแหบบ้าง เสียงเปลี่ยนบ้างค่ะ แล้วแต่ช่วงเวลานะคะ จะไม่ได้เป็นเหมือนกันทุกครั้ง แต่ส่วนใหญ่ หนูจะสวดภาวนาในจิตค่ะ เพราะไม่มีใครรู้ว่าเราสวดพระคาถาอยู่ค่ะ แต่เวลาหนูอยู่คนเดียว ช่วงไหนหนูรู้สึกโล่งๆ หนูก็จะสวดออกเสียงค่ะ ระยะเวลา4 เดือนที่ปฏิบัติติดต่อกันมา หนูปฏิบัติทุกวันค่ะ ไม่มีวันไหนเลยค่ะ ที่ทำให้หนูรู้สึกว่า เบื่อ ขี้เกียจ ท้อแล้ว สวดแล้วได้อะไร ไม่เคยมีความคิดนี้ขึ้นในหัวเลยค่ะ แต่สิ่งที่หนูได้คือ หนูรู้สึกว่า หนูมีบุญที่ได้มาเจอแนวทางการปฏิบัติธรรมของหลวงปู่ดู เพราะเป็นการปฏิบัติที่ง่าย และสามารถทำได้ทุกที่ ทุกเวลาค่ะ ไม่เลือกชั้นวรรณะ ไม่เลือกสถานที่ ไม่เลือกเสื้อผ้าการแต่งตัว สูงต่ำดำขาว รวยหรือจน คนแก่หรือคนหนุ่มก็ทำได้หมดค่ะ และหนูก็เป็นคนรักใครรักจริงนะคะ ถ้าเชื่ออะไรแล้ว เชื่อไม่ลืมหูลืมตาค่ะ หนูฟังคลิปพี่นาทุกๆคลิป พี่นาจะเล่าว่า พี่นาจะสวดหลายพระคาถา สลับกันไป แล้วแต่ว่า บทไหนดีดขึ้นมาในระหว่างวัน ก็สวดบทนั้นสลับกันไป แต่หนูนี่ สวดแต่บทพระคาถา พระมหาจักรพรรดิอย่างเดียว บทเดียวเลยค่ะ หนูเคยฟังคลิปของหลวงตาม้าอยู่คลิปหนึ่งค่ะ หนูชอบประโยคของหลวงตาม้า อยู่ประโยคหนึ่งค่ะ หลวงตาม้าพูดว่า ฝึกจิตศาสตร์หลวงปู่ดู เอ็งจะเอาอะไร ข้ามีให้เอ็งทุกอย่าง คำพูดนี้เลยค่ะ ทำให้หนูรักบทคาถาพระมหาจักรพรรดิค่ะ ฝึกแล้วใจสบายสบาย ฝึกให้จิตเบาๆ แนวความคิดด้านทางโลกก็เปลี่ยนไปด้วยนะคะ ตั้งแต่หนูสวดบทพระคาถามาจนถึงทุกวันนี้ ความคิดหนูเปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะ เห็นปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ง่ายขึ้น ใจเราไม่ได้รู้สึกวิตกกังวล ไปกับปัญหา หรือสถานการณ์ต่างๆเหมือนเมื่อก่อนค่ะ เวลาเราเจอคนที่เขาพูดจาไม่ดีใส่เรา เราก็จะรู้สึกโมโห หรือว่าหงุดหงิดน้อยลงค่ะ สำหรับตัวหนู อาการโมโหร้ายและหงุดหงิดนี่ หายไปเลยค่ะ เพราะตั้งแต่สวดมนต์ภาวนามา หนูไม่ค่อยเจอเรื่องที่มากระทบจิตใจค่ะ พ่อแม่ สามี พี่น้อง เพื่อน เจ้านาย ทุกคนสงบร่มเย็นกันหมดค่ะ หน้าที่การงานก็ราบรื่น ไม่มีอะไรติดขัดค่ะ การเงินก็มีให้ใช้แบบไม่เคยขาดมือค่ะ หนูสังเกตจากตัวเอง ก่อนปฏิบัติและหลังปฏิบัติต่างกันมากค่ะ ก่อนปฏิบัติหนูมีงาน มีเงินนะคะ แต่รายจ่ายของหนู จ่ายเยอะมากกว่าเก็บค่ะ พอเริ่มปฏิบัติมาจนถึงทุกวันนี้ แค่ระยะเวลาแค่4 เดือน มันทำให้สิ่งที่หนูปฏิบัติมา ออกฤทธิ์ออกผล คือจิตใจที่สงบร่มเย็น เรายิ้มได้ โดยที่ไม่มีสาเหตุ และไม่มีเหตุผล การยิ้มไม่ใช่ยิ้มทั้งวันเหมือนคนบ้านะคะ มันคนละอารมณ์ค่ะ ถ้าคนเคยเป็นจะเข้าใจว่าอารมณ์ยิ้มนั้นเป็นฟีลแบบไหน และที่หลวงตาม้าบอกว่าถ้าใครอยากรวย เรื่องนี้หนูก็ขอยืนยันอีกเสียงหนึ่งค่ะ ว่าทำให้รวยได้จริงๆ อะไรที่ทำให้หนูกล้ามายืนยันแบบนี้ รู้ไหมคะ เพราะหนูเอาชีวิตของหนูมายืนยันค่ะ เพราะก่อนที่จะมาเจอพี่นาฏในศาสตร์ของหลวงปู่ดู หนูมีเงินเข้าบัญชีทุกเดือนค่ะ แต่หนูไม่มีเงินเก็บนะคะ หนูใช้เงินตามอารมณ์ และตามใจของหนูค่ะ เพราะแฟนไม่เคยมายุ่งเรื่องเงินเลย หนูจะซื้ออะไร แฟนก็ไม่เคยบ่นเคยว่าค่ะ มีแต่สนับสนุนเรา ถ้าสิ่งนั้นไม่เป็นพิษเป็นภัยกับหนู แต่หลังจากที่หนูได้มาสวดภาวนา บทพระคาถาพระมหาจักรพรรดิ ซึ่งทำแบบกินเดินนั่งนอนตามแนวทางของหลวงปู่ดู และตามคำแนะนำของพี่นาฏ หนูรู้จักที่จะใช้เงินมากขึ้น คิดได้ว่า อะไรสำคัญ อะไรจำเป็นต้องมี ต้องใช้ หรืออะไรที่ไม่จำเป็น พอหนูมาดูเงินในบัญชีตอนนี้ แค่ระยะเวลาฝึกภาวนา ตามแนวปฏิบัติของหลวงปู่ดู หลวงตาม้า และคำแนะนำจากพี่นาฏ หนูมีเงินเก็บ ในบัญชีเป็นระยะเวลาแค่4 เดือน เป็นเงินหลักแสนแล้วค่ะ หนูคิดเล่นๆนะคะว่า ถ้าเราฝึกปฏิบัติไปเรื่อยๆ ทุกๆปี หลายๆปีขึ้นไป หนูจะรวยขึ้นมากกว่านี้ไหม สิ่งที่หนูมาพูดนี้ หนูไม่ได้จะเอามาอวดใครๆนะคะ แต่หนูเปรียบเทียบให้เห็น ถึงความจริงในการปฏิบัติ และคำพูดของหลวงตาม้า ที่ท่านพูดในคลิปเกี่ยวกับคำถามต่างๆ ที่หลายๆคนสงสัยว่า สวดแล้วได้อะไร สวดแล้วรวยไหม สวดแล้วสำเร็จไหม หรือคำถามอีกมากมาย ทำแล้วเห็นผลได้จริงไหม อันนี้จะไม่มีใครสามารถยืนยันได้เต็มปาก ถ้าผู้นั้นไม่ลองปฏิบัติด้วยตัวเองค่ะ หนูลองแล้ว เห็นแล้ว กระจ่างแล้วค่ะ ลองด้วยตัวเอง ลงมือทำด้วยจิตใจที่ตั้งมั่นของตัวเอง สิ่งที่หนูเล่ามาทั้งหมด ไม่ต้องเชื่อหนูก็ได้นะคะ แต่หนูอยากให้สิ่งที่หนูมาเขียน เล่าประสบการณ์ ในการหันหน้ามาปฏิบัติธรรม ตามแนวทางของหลวงปู่ดูนี้ เป็นประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่น อีกหลายๆคนที่ยังเวียนว่ายตายเกิด อยู่บนโลกมนุษย์นี้ ไม่มากก็น้อยค่ะ หนูเชื่อว่าทุกคนที่เกิดมาอยู่บนโลกนี้ ไม่มีอะไรบังเอิญ ทุกอย่างถูกกำหนดมาแล้วค่ะ หนูคิดว่าเราทุกๆคนที่ตื่นรู้แล้ว มองเห็นธรรมแล้ว นั่นเป็นแนวทางที่จะทำให้ชีวิตของเราไปเจอแสงสว่าง ในหนทางข้างหน้าได้อีกไกลค่ะ หนูเชื่อว่าบุญไม่มีตัวไม่มีตน แต่บุญนั้นมีฤทธิ์ค่ะ สุดท้ายนี้ หนูขอขอบคุณหลวงปู่ดู ขอบคุณหลวงตาม้า และขอบคุณพี่นาฏซึ่งเป็นสายสะพานบุญ ครูบาอาจารย์ของหนูที่หนูรัก